จากอดีตครอบครัวผู้ลี้ภัยสู่การปั้นพอร์ต แปด หลักโดยไม่ง้อ stop loss วันนี้พบกับ Brando Lee ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Inspire นะครับ เอาบทสัมภาษณ์ดีๆ ภูมิหลังดีๆของเทรดเดอร์ทั้งหลายทั่วโลกนะครับ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อต่อยอดแรงบันดาลใจในการเทรดกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับหนุ่มหน้าตาเอเชียคนนี้นะครับชื่อ Brando Lee นะครับ หรือว่าในวงการเนี่ยเราจะสามารถ search ในโซเชียลมีเดียได้ภายใต้ชื่อ Brando Trade เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นระดับ Elite Option Trader นะครับเขาเทรด Option เนาะเขาไม่ได้เทรด Forex ไม่ได้เทรดหุ้นแบบเราเนาะวันนี้สิ่งที่ได้รู้เนี่ยคงไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของความสำเร็จทางด้านการเงินของเขาเท่านั้น แต่มันยังเป็นเรื่องของความพยายาม ความมานะ ความอดทนของเขาทำยังไงถึงจะอยู่ในตลาดนี้ แล้วก็สามารถทำกำไรได้ไม่น้อยเหมือนกันนะ ระดับ แปด หลักเนี่ยระดับ สิบ ล้านดอลลาร์นะครับเขาปั้นมาจากทุนแค่ หกพัน เหรียญเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็คงไม่ใช่เทพนิยายเนาะอยู่ดีๆ ปั้นจาก หกพัน เป็น สิบ ล้านดอลลาร์ได้ยังไงภายในข้ามคืน เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เดี๋ยวพากันเข้าไปชมด้านในกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆนะครับ IC Market ผมใช้มา เก้า ปีแล้วด้วยกันปีหน้าเข้าปีที่ สิบ แล้วนะ ทำไมผมถึงเทรดกับโบรกนี้นะครับ ผมทำเป็น playlist เอาไว้ชื่อโบรกเกอร์นะครับ เพื่อนๆเข้าไปชมกันได้เลยเนาะ นอกจากความรู้เกี่ยวกับโบรกเกอร์ยังมีความรู้เกี่ยวกับตลาด Forex ที่เราควรรู้ไว้ด้วยเนาะ ในฐานะที่เราเอาเงินมาวางในตลาดนี้ เราควรรู้ว่าเงินเราอยู่ที่ไหน เขาจัดการเงินของเราอย่างไง ไปฟังเป็นความรู้เอาไว้ก็ได้ไม่สนใจ IC Market ไม่ว่าอะไร เพราะมันมีความรู้เกี่ยวกับตลาด Forex เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจ IC Market เนี่ยเขาได้รับรางวัลโบรกเกอร์ยอดเยี่ยมประจำเอเชียแปซิฟิกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จัดอันดับโดย Trading View นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการันตีในมาตรฐานการบริการของเขา ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าสมัครจากลิงก์ของผมเนี่ย ผมมีกลุ่ม Thank you VDO นะครับ เอาไว้ขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนช่อง ข้างในเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้ระบบเทรดนะครับ Time Frame สิบห้า แล้วก็ Time Frame เอช วัน มี สอง ระบบเนาะ ผมทำให้เพื่อนๆดูว่าจริงๆแล้วเวลาเราพัฒนาระบบ มันใช้ระบบไหนก็ได้สามารถทำเงินได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ยังไงต่างหากนะครับ เอาไปเป็นไอเดียให้เพื่อนๆต่อยอดระบบเทรดของเพื่อนๆกันได้นะครับ ถ้าสนใจ สมัครแล้วทักมาบอกผมนะ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับ อันดับแรกเรามารู้จักแบรนโดกันหน่อยดีกว่านะครับแบรนโดเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่ย้ายมาอเมริกาในฐานะผู้ลี้ภัยเนาะพ่อแม่ของเขาเนี่ยเกิดที่เวียดนามนะครับ แล้วก็มีการลี้ภัยเข้ามาอยู่ในอเมริกานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าวัฒนธรรม ความแตกต่างเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวแบรนโดเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวเยอะมากๆ เราชาวเอเชียเนาะเวลาไปอยู่ที่ยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะถูกมองเป็นประชาชนชั้นสองนั่นแหละทำให้เขาเนี่ยจะพิสูจน์ตัวเองจะเข้ากับสังคมเนี่ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากระนั้นเองแบรนโดเองก็อยากจะถีบตัวเองขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ได้รับการยอมรับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเริ่มสนใจเรื่องการเรียนทางด้านการแพทย์ จะเรียกได้ว่าเตรียมเข้าเป็นหมอเลยก็ได้เนาะก่อนหน้าเข้ามหาลัยเขามีความใฝ่ฝันแบบนั้นมาตลอด แล้วก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี แต่มันมีจุดพลิกผันนิดนึงนะครับ พอเขาเริ่มอายุย่างเข้าสัก สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย ตัวเขาเองก็ได้ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับเขาให้ชื่อว่าเอ็ดวินนะเอ็ดวินเนี่ยซึ่งเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย แต่ว่ามาโชว์เงินให้แบรนโดได้เห็นว่าเขาได้เงิน สามร้อย ดอลลาร์เนาะวันละ สามร้อย นะ จากการเทรดออปชั่นมันไม่น้อยเลยเนาะซึ่งตอนนั้นทั้งคู่ก็เป็นระดับนักศึกษากันนะสามารถทำเงินได้วันละเป็นหมื่นอ่ะเออเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยเพื่อนเขาทำได้ยังไงทำให้ตัวแบรนโดเองเนี่ยก็เริ่มสนใจเกี่ยวกับการเทรดการลงทุนเข้ามานะครับโดยเฉพาะออปชันเนาะทำให้ตัวเขาเองก็ได้เริ่มศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการเงินหรือว่าเครื่องมือทางการเงินทันทีเลย แล้วพอยิ่งศึกษาเข้าไปลึกๆเข้าเขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหลงไหลเส้นทางนี้มากๆเลยเขาก็เลยตัดสินใจนะครับไม่เป็นมันและหมอเหมอนะครับเขาก็อยากจะทำเรื่องนี้ให้มันจริงจังแล้วก็เป็นอาชีพ แล้วก็ถ้าในค่านิยมของอเมริกาเนี่ยนะครับก็ถือว่า สิบแปด สิบเก้า เนี่ยก็มีอิสระทางความคิดของตัวเองกันแล้ว บางคนก็ออกจากบ้านแล้วด้วยซ้ำแบรนโดก็เลยเอาจริงเอาจังกับด้านนี้มากๆ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาก็มีเงินทุนไม่เยอะมากนักนะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ทั้งหลายเพื่อที่จะเก็บเงินนะครับจนเก็บเงินได้สักประมาณ หกพัน เหรียญซึ่งกว่าจะได้ หกพัน เหรียญเขาก็ทำมาหลากหลายอาชีพนะครับ เป็นบริกรมั่งนะครับ เป็น เด็กล้างจานบ้าง หรือไม่ก็ไปเป็นเด็กขายของใน shopping mall นะครับ แต่เขาบอกตอนเก็บตังค์ตอนนั้นเน่ยเขายังไม่ได้บอกพ่อแม่ด้วยซ้ำนะ แต่เขาพยายามเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่ให้พ่อแม่ได้รู้ แล้วก็ให้พ่อแม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยกำลังเรียนแพทย์อยู่ ซึ่งพอพ่อแม่มารู้ทีหลังก็หัวใจจะวายเนาะ <laughs> จะเป็นหมออยู่ดีๆ จะกลายเป็นเทรดเดอร์ซะละนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าตอนช่วงที่เขา เก็บเงินสะสมนะครับ แล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ยเขาเองก็ได้เริ่มฝึกฝนอย่างหนักนะครับ ฝึกฝนเกี่ยวกับการเทรดนี่แหละ ซึ่งช่วงนี้เองนะครับแบรนโดเองก็บอกว่าเขาฝึกฝนตัวเองอย่างหนักเลยเกี่ยวกับการเทรด เขาจะใช้เวลาประมาณสักวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ตลาดมันปิดนะ่ะทำการศึกษาข่าวที่เกี่ยวข้อง อ่านกราฟที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ทบทวนการเทรดของตัวเองนะครับ วันหนึ่งเขาใช้เวลากับตรงนี้เยอะมากๆ ก็ถือว่าเขาจัดสรรเวลาได้ดีนะทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยนะครับ มีการฝึกฝนการเทรดไปด้วย เป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านการเงิน แล้วก็ทักษะของตัวเองเนาะและปีแรกในการเทรดของแบรนโดนะครับก็เหมือนเทพนิยายเหมือนที่พวกเราเข้าสู่ตลาดใหม่ๆเลย Brando บอกว่าเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับได้โชคช่วยด้วยเนาะสามารถปั้นเงินจาก หกพัน เหรียญเนี่ยไปเป็นแสนเหรียญได้ แต่เขาบอกการที่จะก้าวไปสู่หลักแสนเหรียญได้เนี่ยในช่วงปีแรกเขาก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคค่อนข้างเยอะเลยเนาะเพราะด้วยจำนวนทุนที่มันน้อยเนี่ยเวลาที่เราเทรดแล้วก็จะต้องการปั้นเงินให้มันเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ leverage ค่อนข้างเยอะการ bet ค่อนข้างเยอะแล้วมันเหนื่อยทางด้านจิตใจค่อนข้างมากนะครับแต่เขาเทรดออปชันเนาะไอตัว leverage หรือความเสี่ยงมันก็อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เราเล่น forex เพราะเวลาเสียออปชันเนี่ยมันเสียจำกัดแต่ว่าเวลาได้เนี่ยมันได้ไม่จำกัดเพราะฉะนั้นในช่วงปีแรกสองปีแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเกือบจะเป็นโรคที่เขาเรียกว่า imposter syndrome เนาะคือระหว่างที่เขาเทรดอยู่มันก็มีความเคลือบแคลงใจอยู่ตลอดนั่นแหละว่าตัวเองเนี่ยเก่งจริงหรือเปล่าตัวเองไม่เก่งจริงหรือเปล่ามันได้มาแค่โชคช่วยหรือเปล่าเดี๋ยวคนอื่นก็รู้ว่าเราไม่เก่งจริงนะครับ เราก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้คู่ควรกับความสำเร็จนี้เพราะว่ามันเติบโตมาเร็วมากๆเลยมันคือทบทวนตัวเองเนี่ยว่ามันโตมาเนี่ยมันโตมาด้วยฝีมือไหมหรือว่ามันแค่โชคดีแล้วทุกครั้งที่เสียก็จะโทษตัวเองว่าเนี่ยเห็นไหมว่าเราไม่เก่งนะครับเขาบอกว่าเขาวนเวียนอยู่กับลูปเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่พอร์ตเขาก็โตนะแต่เขาบอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับเขาก็มีการตัดสินใจผิดพลาดหลายๆครั้งเลยทำตามอารมณ์อย่างเช่น โฟโม่บ้างกลัวว่าจะไม่ได้ออเดอร์บ้าง หรือว่าถัวเมื่อราคามันผิดทิศผิดทางก็ถัวเพิ่มเข้าไปหรือบางทีก็ใช้ lot size มากเกินไปตอนที่เรามั่นใจเกินไปนะแล้วเขาแชร์หลังจากที่ผ่านช่วง สองสาม ปีแรกแล้วครับพอร์ตเขาก็เริ่มใหญ่แล้วเขายกตัวอย่างมาให้ฟังสัก สองสาม เหตุการณ์ด้วยกันเนาะเหตุการณ์แรกนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับที่โตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะซึ่งเขาบอกว่าเขาก็เทรดไอตัวออปชันของ NASDAQ นี่แหละนะครับแต่ว่ามันผิดทางแล้วด้วยสไตล์ของเขาเนี่ยมันไม่มี stop loss เนาะนะครับเขาก็เสียไปถึง สี่แสน เหรียญก่อนในครั้งแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็พยายามที่จะแก้แค้นเอาคืนให้ได้เพราะว่าเสียไปเยอะเลย สี่แสน เหรียญเขาก็เข้า short นะครับเมื่อกี้เข้า long นะเสียไป สี่แสน ทีนี้ก็เข้า short อีกนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ผิดทางอีกนะครับทำให้เขาโดนไปอีก สองแสน เหรียญเขาบอกว่าครั้งนั้นเป็นครั้งที่เขาจำขึ้นใจเลยเพราะว่าแค่เวลาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเขาเสียไป หกแสน เหรียญซึ่งหลังจากเหตุการณ์คราวนั้นเนี่ยเขาก็ตระหนักกับตัวเองว่าจริงๆแล้วการที่ไปเทรดแก้แค้นเอาคืนการไล่ตาม เพื่อให้ได้ตัวเองไม่ขาดทุนมากและความพยายาม bet ที่จะเอาคืนเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้พอร์ตของเขาได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับหรือเหตุการณ์ที่สองเป็นการที่เขาเสียครั้งเดียวไปถึง หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญนะครับก็เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วนะช่วงเดือนเมษาเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเทรด เอส แอนด์ พี อยู่ซึ่งก็เหมือนเดิมมันผิดทิศผิดทางนะครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยทำผิดกฎของตัวเองก็คือกฎจริงๆเขาห้ามถัวเฉลี่ยขาลงแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ถัวไปเรื่อยๆถัวไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ขาดทุนถึง หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญอันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าฝ่าฝืนกฎที่ตัวเองออกแบบไว้การถัวเฉลี่ยขาลงเนี่ยไม่ใช่การทำอะไรที่ฉลาดเลยและอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของความหุนหันพลันแล่น <laughs> เขาบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยเขาอยากจะสร้าง เขาเรียกว่า equity line ที่มันสวยๆเนาะแล้วก็จะเอาไปลงโซเชียลนั่นแหละนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยพยายามที่จะเทรดทั้งๆที่มันยังไม่ควรเข้าเทรดเขาบอกว่าไม้นั้นเขาก็เสียไปแสนเหรียญเพียงเพราะความต้องการง่ายๆก็คืออยากให้มันเขียวเยอะๆเขียวแบบกำไรหลายๆสิบหลายๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งทำให้เขาหน้ามืดเนี่ยเทรดนอกระบบนะครับแล้วก็ใช้ lot size ที่ใหญ่เกินไปนะครับซึ่งทิ้งท้ายเขาก็บอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันมาจากการที่เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาทั้งหลายนี่แหละนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาตกผลึกได้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออย่าพยายามล้างแค้นเอาคืนอย่าพยายามโลภมาก อย่าพยายามจะไปอวดชาวบ้าน ให้รู้จักระบบของตัวเองเทรดตามระบบและเพียงพอนะครับแล้วก็เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็มีกฎในการที่จะเลิกเทรดก็คือเมื่อไหร่ที่เขาขาดทุน สองสาม ครั้งติดกันเนี่ยเขาก็จะหยุดไม่ไม่พยายามไปล้างแค้นเอาคืนละ ตั้งกฎให้ตัวเองเลยเพราะเพราะตัวเองเคยพลาดตรงนี้มาแล้วรู้ว่าตัวเองคุมตรงนี้ไม่ค่อยได้ก็ตั้งเป็นกฎของตัวเองเอาไว้ตรงนี้เนาะมาดูด้านความสำเร็จของเขามั่งกันดีกว่านะครับแบรนโดเนี่ยเขา ทะลุล้านเหรียญเมื่อตอนอายุ ยี่สิบสอง เท่านั้นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยการสร้างเงิน สิบ ล้าน สร้างพอ สิบ ล้านก็ตามมาอย่างรวดเร็วเลย ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เรามีพิมพ์เขียวแล้วเนาะพิมพ์เขียวก็คือเหมือนคล้ายๆ อาจจะบอกว่าเป็นแผนที่หรือแบบแผนก็แล้วแต่ ในการสร้างล้านเหรียญแรกไปแล้วเนี่ยการทำสิบล้านก็ง่ายขึ้นเพราะมันก็คือการทำตามพิมพ์เขียวนั้นซ้ำๆเท่านั้นเองและถามว่าปรัชญาที่เขายึดถือแล้วก็การปั้นพอร์ตมาได้ขนาดเนี้ยเขาตกผลึกอะไรได้บ้างนะ มีอยู่ด้วยกันสี่ข้อนะครับข้อแรกนะครับเขาใช้คำว่าการถอดถอนทางอารมณ์ถ้าผมแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คือความไม่ได้ยินดียินร้ายกับเรื่องของเงิน พอไม่ได้มีเรื่องยินดียินร้ายกับเรื่องของเงินแล้วเนี่ยการที่เขาจะใช้เงินเข้าไปเสี่ยงเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมในตอนนั้นซึ่งตัวเขาเองเขาแชร์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเสี่ยงที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างสูง เป็นธรรมชาติเลยเป็นคนที่ใช้ความเสี่ยงสูงๆแต่สิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือเขาเห็นเงินเนี่ยเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นเองไม่ใช่แหล่งที่มาของความสุขเนาะ เขาไม่ได้เอาเงินไปแปรผันตรงกับความสุข เงินมากสุขมากเงินน้อยสุขน้อย ซึ่งตรงนี้เองนะครับมันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยไม่ยึดติดกับพวกผลกำไรขาดทุนพอไม่ยึดติดอารมณ์ก็ไม่เกิดนะครับทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งในการเทรดเขามองเหมือนเป็นเกมอะแต่มันเป็นเกมเชิงตัวเลขเนาะจะเรียกได้ว่าตรงนี้ก็โชคดีมากๆเลยนะที่เขาสามารถแยกอารมณ์ออกจากเรื่องของเงินได้ มันทำให้เราไม่รู้สึกกดดันเวลาที่มันตัวแดงๆนะครับหรือมันไม่ทำให้เรามั่นใจเกินไปเมื่อได้เงินเขียวๆเยอะๆขึ้นมาและข้อสองนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยมี mindset ที่มันเป็นเชิงบวก เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า winning mindset นะครับแม้ในช่วงที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีเงินเองเนี่ยตัวแบรนโดเองก็ไม่เคยเรียกว่าตัวเองล้มเหลวนะแม้จะมีช่วงที่ลำบาก หรือเทรดขาดทุนเยอะๆนะครับ เขาก็เชื่อเสมอว่าเขาจะสามารถทำเงินคืนได้ในที่สุด ไม่ว่าจะเสียเท่าไหร่ เขาคิดว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมา มันต้องทำได้ ตัวเขาเองเชื่อมั่นในตัวเองแบบนั้นนะ บางคนเวลาเสียเงินก็ชอบด่าตัวเองว่าตัวเองว่าตัวเองเนี่ยโง่จังเลย ตัวเองไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยฝ่าฟันมาถึงจุดนี้เขาบอกว่า winning mindset เนี่ยสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เขาเทรดต่อเดินต่อนั่นเอง ส่วนอีกเรื่องที่เขาตกผลึกนะครับ เขาบอกว่าการเทรดเนี่ยเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือการรอคอยเนาะ การรอคอยเนี่ยมันคือหัวใจสำคัญของการเทรด แต่ส่วนใหญ่รู้สึกสวนทางกันใช่ไหม การที่ไม่มีออเดอร์ การที่ต้องรอคอยเนี่ยมันเป็นการเสียเวลาเสียโอกาส แต่แบรนโดบอกว่าสิ่งที่เขาตกผลึกมาแล้วเนี่ย การรอคอยนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับ อย่ามือคัน เวลาที่เขารอคอยก็คือรอช่วงที่ตลาดมันมีโมเมนตัมที่ดีๆนะครับ บางทีรอถึงเกือบสองเดือนในการเข้าเทรดก็มีนะ เพื่อที่จะได้ราคาที่ดีจุดที่ดีที่สุดแล้วได้เปรียบที่สุด แล้วก็มีโมเมนตัมที่สามารถพาราคาไปได้เยอะๆมากที่สุดนะครับ และอีกอันนึงที่แบรนโดบอกว่าเป็น Key Success ของเขาเลยก็คือเขาเนี่ยมีการฝึกสติฝึกสมาธิอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ กิจวัตรที่เขาทำทุกวันก็คือการนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง ก่อนตลาดเปิดเนี่ยเขาจะใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละในการทำสมาธินั่งนิ่งๆ เขาบอกว่าการนั่งนิ่งๆนี่แหละเป็นการฝึกกล้ามเนื้อความอดทนเป็นอย่างดีเลย ซึ่งมันช่วยทำให้การเทรดของเขา การตัดสินใจของเขาเป็นไปอย่างมีสติมีสมาธิ ไม่โดนภาวะทางอารมณ์ต่างๆเล่นงานเอาเนาะ แล้ว แล้วผู้สัมภาษณ์นะครับก็ถามว่าแล้ว เอ่อ เมื่อกี้คุณเล่าทั้งเรื่องของการพ่ายแพ้ครั้งต่างๆที่เสียเงินเยอะแยะมากมาย แล้วการชนะของคุณล่ะ ครั้งที่ใหญ่ที่สุดของเขาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนาะ เขาบอกการเทรดนั้นเป็นการเทรดที่ต้องใช้ความอดทน แล้วก็การมีสติแบบ แบบที่เขาบอกอย่างมากเลย แล้วก็การรอคอยด้วยนะครับ แบรนโดบอกว่าครั้งใหญ่ที่สุดของเขาคือการเทรดหุ้น Nvidia นะครับ เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาเนาะ ถ้าเราเป็นคอหุ้นอเมริกาก็พอจะรู้ว่า Nvidia เนี่ยมันขึ้นไปแบบไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า บริษัททำการ์ดจอเนาะ พวกนี้มันเอาไปประมวลผลพวก เอ ไอ ทั้งหลาย มันเลยเกาะกระแสนี้ แล้วก็ทำให้หุ้นเนี่ยราคาถูกเก็งกำไรกันมาสูงมากๆเลย ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ซื้อตอนที่มันราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถือไปเรื่อยๆ ถือไปขายที่ หนึ่งพันสี่สิบ ดอลลาร์ เขาบอกว่าไม้นั้นเนี่ยมันทำให้เขากำไรถึง สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ในการเทรดครั้งเดียว เป็นอีกการันตีหนึ่งที่เขาบอกว่าความอดทนและการรอคอยเนี่ยมัน มันเป็น key success ของเขาจริงๆนะครับ ทีนี้มาดูกลยุทธ์การเทรดของเขากันบ้างนะครับ แต่เขาเทรดออปชันเป็นหลักเนอะ เราอาจจะใช้ได้บ้าง ใช้ไม่ได้บ้าง เราฟังไว้เป็นไอเดียต่อยอดกันก็แล้วกันเนาะ ตัวแบรนโดเองนะครับ บอกเขาว่า ระบบของเขาง่ายมาก ๆ เลย ไม่มี indicator ด้วย หลักการเขาใช้ สาม ข้อแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจะลงไปทีละข้อนะครับ ข้อแรกก็คือการกำหนด sizing เนื่องจากการเทรดของเขาเนี่ยไม่มี stop loss เพราะฉะนั้นเขาจะคำนวณไว้เลยว่า position ที่เขาจะใส่ไปเนี่ยเขาจะยอมให้มันเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นในพอร์ตพอร์ตเนี่ยที่ยอมให้มันเป็นศูนย์ได้ เขาจะยอมเสี่ยงเท่าไหร่เขาก็ใส่เงินไว้เท่านั้น จริงๆ มันคือการใช้พอร์ต stop loss เหมือนที่เราเข้าใจนั่นแหละ สอง ก็คือโมเมนตัมเขาให้ความสำคัญกับตัวนี้มาก เพราะตัวนี้แหละจะพาราคาไปหรือไม่ไปนะครับ ส่วนตัวที่ สาม เป็นเรื่องของการสังเกตเรื่องของความไม่สมมาตร ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า asymmetric setup นะครับ มันก็ประมาณว่าจากจุดที่เขาเข้าจนถึงกำไรเนี่ยนะครับ มี risk reward หนึ่ง ต่อ สาม ถึงหรือเปล่าเป็นอย่างน้อย ถ้ามันน้อยกว่า หนึ่ง ต่อ สาม เขาก็พิจารณาอาจจะไม่เอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู step by step วิธีการเทรดของเขาเลยเนาะ ก่อนอื่นขยายความเรื่องการไม่ใช้ stop loss ของ Brando หน่อยนะครับเอ่อต้องบอกว่าเขาเนี่ยเทรด option นะครับ ซึ่งความผันผวนใน option เนี่ยมันสูงมาก ๆ เลย บางทีมันมี gearing มันมี leverage ค่อนข้างสูง option ตัวหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งสามารถลดลงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย แล้วก็วันถัดมาดีดกลับไปเป็นบวกเลยก็ยังได้ เขาเลยใช้วิธีการคำนวณเป็นพอร์ต stop loss นะครับ ตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าในพอร์ตเนี่ยนะครับมีเงินอยู่พันเหรียญนะครับ ซึ่งอาจจะวาง stop loss ไว้สมมติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คิดเป็น สามร้อย จาก พัน ใช่ไหมแทนที่เขาจะใส่เงินไป พัน เนี่ยเขากลับใส่เงินในพอร์ตนั้นแค่ สามร้อย นะครับ แล้วก็ถ้ามันผิดทางก็คือยอมให้ สามร้อย เนี่ยเป็นศูนย์ มันคือการคำนวณ risk management มาก่อนแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปคอยกังวลเรื่อง stop loss หรือว่าการที่จะไปต้องตัดสินใจว่าจะ stop out การเทรดนี้ทิ้งไหม ตัดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เมื่อไหร่หมดคือหมด พอร์ตนั้นก็คือ stop loss นั่นเองเนาะ ทีนี้วิธีหา A setup ของเขานะครับ เขาบอกว่าเขาจะหา A plus setup เท่านั้นก็คือ setup แบบ A บวกนั่นเนาะ อันดับแรกนะครับสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะสแกนนะครับ แล้วก็เลือกโฟกัสมาแค่ประมาณสัก สามถึงห้า สินทรัพย์เท่านั้นเอง อย่างเช่นพวก Tesla Nvidia Meta อันนี้พวกหุ้นเทคโนโลยีนะ หรือพวก Index เอส แอนด์ พี NASDAQ ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะมีตัวหลักๆอยู่ประมาณนี้ แล้วก็สแกนดูว่าตัวไหนเนี่ยมันเข้ากับระบบเทรดของเขาบ้าง หลังจากนั้นเขาก็ง่ายๆเลยไปหา Key Level ก็เป็นแนวรับแนวต้านธรรมดาเหมือนที่เราตีกันเลยใน Time Frame Day แล้วก็ Time Frame Week นะครับ เพื่อหาว่าจุดไหนเป็นจุดสำคัญที่เขาจะ action แล้วเขาแถมตัวที่เป็นแนวรับแนวต้านที่เป็น round number เนาะอย่างเช่นที่มันลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่ง หนึ่งพัน หกพัน อะไรประมาณนี้เนาะเขาบอกตรงนั้นก็มีผลทางด้านจิตวิทยาในการเป็นแนวต้านแนวรับด้วยได้เหมือนกัน ส่วนวิธีการเข้าเทรดนะครับ จะบอกว่าเขาเป็นสายเทรดข่าวก็ว่าได้นะครับ เพราะเขาบอกว่าเขาจะใช้เทคนิคร่วมกับตัวเร่งปฏิกิริยาก็คือตัว Catalyst นั่นเองเนาะ ตัวเขาเองบอกว่าตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยก็คือพวกข่าวสารทั้งหลายนะครับข่าวเศรษฐกิจหรือเหตุการณ์สำคัญที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือว่าค่า ซี พี ไอ ทั้งหลาย ซึ่งตัวเนี้ยมันส่งผลต่อระดับราคาในตลาด ซึ่งเขาจะเอาตรงเนี้ยมาพิจารณาร่วมกับแนวรับแนวต้านเนาะ และสิ่งที่เขาทำก็คือการรอนะฮะการรอการ action อย่างเช่นสมมุติเขาบอกว่า เอส แอนด์ พี ของเขาเนี่ยมาใกล้ทดสอบแนวรับสำคัญและที่จุดจุดหนึ่งใกล้เคียงกับจุดต่ำสุดของ สาม ปีที่ผ่านมา แล้วมีข่าวที่มันเป็นการส่งเสริมเชิงบวก เขาบอกว่าตรงนั้นแหละ มันเป็นตัวจุดสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจ long หรือ call หรือ buy ตรงนั้น ซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างว่าถ้าอย่างวันที่มันประกาศข่าวตรงนั้นเนี่ยมันดีดขึ้นที หกร้อย จุดเลยในเวลาไม่กี่วัน ซึ่งเวลามี option เนี่ยก็เท่ากับมันมี gearing มันมี leverage ที่คูณไปหลาย ๆ เท่านั่นเอง ซึ่งในทางเทคนิคเขาไม่ได้บอกนะว่าใช้ price action หรือใช้อะไรนะครับ แต่การเข้าเนี่ยเขาบอกว่าเข้าที่จุดสำคัญเท่านั้น อย่างที่เขาชอบเนี่ยก็คืออย่างเช่นพวก high of the month เดือนที่แล้วอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้เนาะเขาจะชอบไปรอที่แนวนั้นนะฮะ ส่วนการ take profit เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็แบ่งขายครึ่งหนึ่งเขาจะแบ่งขายไปก่อน ถ้ามันกำไรได้ละประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนที่เขาใส่ไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไปขายตามแนวต้านถัดไปที่เขาตีเอาไว้นั่นเองนะครับ เมื่อราคามันวิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วเขาก็จะพิจารณาแหละ แต่สิ่งที่เขาทำให้พอร์ตเขาโตได้ก็คือเขาจะเอาเงินกำไรที่ได้เนี่ยมา rolling เป็นการขยาย position การเทรดของตัวเองในการเข้าครั้งถัดไป สมมติไม้นี้ได้มา สี่พัน เหรียญเขาตัดครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เอาอีก สองพัน เหรียญเนี่ยมาเติมใส่ทุนหรือเติมใส่ risk นั่นเองเนาะที่จะเข้าเทรดไม้ถัดไป ซึ่งตรงนี้มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถ leverage เงินทุนของตัวเองเข้าไปได้เพิ่มขึ้นอีก จะเห็นได้ว่าระบบเทรดของเขาเนี่ยไม่ได้มีเทคนิคอะไรซับซ้อนเลยนะครับเทรดข่าวด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขาต้องทำการบ้านอย่างดีเนาะอย่างที่บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยเป็นการรอคอยทำการบ้านอ่านข่าว อ่านเศรษฐกิจที่มันเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เทรดง่ายๆแบบเนี้ยนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันก็อาจจะมีเคล็ดลับอะไรที่อาจจะไม่ได้บอกเราเนะเพื่อนๆลองตามดูก็แล้วกันเนาะถ้าชอบสไตล์นี้ แล้วบทสรุปส่งท้ายแบรนดอนฝากอะไรถึงเทรดเดอร์อย่างเราบ้างนะครับ เขาบอกว่าความสำเร็จในการเทรดของเขาไม่ได้มาจากความสลับซับซ้อนอะไรเลยนะครับแต่มันมาจากความเรียบง่าย การรอคอย การอดทน การควบคุมอารมณ์ให้ได้ เขาเลยบอกว่าความเรียบง่ายเนี่ยมันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะครับสำหรับคำแนะนำสำหรับเทรดเดอร์ที่เขาอยากแนะนำอันดับแรกเลย เขาบอกว่าอย่าเพิ่งลาออกจากงานนะ ถ้าเรายังทำงานประจำอยู่ แม้ตัวเขาเองเนี่ยจะยังไม่เคยทำงานเลยด้วยซ้ำเนาะเป็นนักเรียนแล้วก็มาเทรดเลยเนี่ย แต่เขาบอกว่าถ้าเรามีงานประจำอยู่เนี่ยมันเป็นการดีต่อการเทรด มันจะได้ไม่ทำให้เราเนี่ยกดดันมากเกินไป มีรายได้ที่มั่นคงเข้าตลอด มันทำให้ตัดเรื่องอารมณ์ว่าจะเอาที่ไหนกินที่ไหนใช้ออกไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกนะฮะฝึกไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้นะครับ เมื่อมีความพร้อมสร้างรายได้ได้ stable consistency แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าควรออกหรือยังนะครับ ข้อ สอง เขาบอกว่าในการเทรดเนี่ยบางคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบมุ่งผลไปที่ outcome ก็คือตัวผลลัพธ์ ต้องได้กำไรเยอะๆ ต้องได้กำไรเร็วๆนะครับ แต่ว่าตัวแบรนโดเองบอกว่าอยากให้เราเนี่ยไปโฟกัสที่การเรียนรู้หรือกระบวนการมากกว่า ก็คือไปโฟกัสที่ process มากกว่าผลลัพธ์นะครับ เร็วๆนี้ผมฟังคลิปเกี่ยวกับเรื่อง mindset ไปนะครับ ผมชอบคำพูดคำหนึ่งนะครับ ก็คือเราเนี่ยจงเต็มที่กับ process แล้วก็ปล่อยวางกับผลลัพธ์ ในทุกๆเรื่องในการทำงานในการใช้ชีวิตเลยเนาะเพราะเมื่อไหร่ที่เราเอาใจไปจดจ่อแล้วคาดการณ์กับผลลัพธ์เนี่ยมันมีได้ทั้งที่สมหวังแล้วก็ผิดหวัง แล้วก็ความผิดหวังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ถูกไหม แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วเราจะไม่เสียใจก็คือการควบคุม process หรือวิธีการทำที่เราคิดเอาไว้เราเต็มที่กับมันแล้วหรือยัง ถ้าเต็มที่กับมันแล้วนะครับ ปล่อยวางผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับที่แบรนโดบอกเลย ข้อนี้ชอบมากๆเลยเนาะสำหรับข้อที่ สาม เขาบอกว่าถ้าหากเรามีบัญชีเล็กๆเนี่ยอย่าพยายามไปเทรดทุกวันเนี่ยมันก็จะเหมือนช่วงที่เขาบอกว่าปั้นพอร์ตจากกว่าจะ สี่ หลักไปเป็น หก หลักเนี่ยเขาต้องเทรดเยอะมากเลย พยายามขยันเทรดแต่เขาบอกว่าถ้าวันนี้เขามีเงินทุนน้อยๆเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะครับเพราะมันบวกบวกลบๆกลบกันแล้วอาจจะบวกเหลือไม่เท่าไหร่นะครับมันเหนื่อย เขาบอกว่าถ้าเรามีบัญชีเล็กๆ รอให้มันมีช่วงเวลาที่มีโมเมนตัมสูงๆ อย่างเช่นราคาไปใกล้ๆ แนวรับแนวต้าน time frame week time frame month แล้วก็รอข่าวรอปฏิกิริยาจากสภาพเศรษฐกิจทั้งหลาย แล้วก็ค่อยเข้าเทรดตรงนั้นแบบใช้ความเสี่ยงสูงหน่อยแบบนั้นจะดีกว่า เขาบอกว่าตรงนั้นเป็น high quality setup เลย ให้เรารอตรงนั้น แล้วก็เขาบอกว่าการรอคอยเนี่ยจะเป็นวิธีเดียวที่จะขยายจากบัญชีเล็กๆ ให้ได้อย่างรวดเร็ว อันนี้รวมถึงเวลามีออเดอร์แล้วนะ อย่าเพิ่งไปรีบตัด profit ของตัวเอง หนึ่งต่อสาม เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ของเขาเนี่ยถือไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงแนวต้านถัดไปเลยเนาะก็คำใหญ่มากๆ ข้อ สี่ เขาบอกว่าให้ทบทวนการเทรดที่ขาดทุนเป็นประจำ การที่เราไปดูเนี่ยบางครั้งเราอาจจะรู้สึกเจ็บปวดเนาะแต่เขาบอกว่ามันเป็นทางที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับความเจ็บปวดนั้นได้ เราต้องยอมรับการขาดทุนให้ได้ และสิ่งที่สำคัญก็คือเรียนรู้กับมันอย่าทำซ้ำถ้ามันเป็นการขาดทุนที่เกิดจากความผิดพลาด เราอย่าทำซ้ำนะครับ สุดท้ายแบรนโดก็บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมี indicator ห้าสิบ ตัว ไม่จำเป็นต้องมีสินทรัพย์ที่เทรด ยี่สิบ สินทรัพย์ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือโฟกัสแล้วก็อดทนกับมัน ควบคุมกระบวนการที่เราออกแบบมา แล้วก็ควบคุมอารมณ์ของเราให้ได้ อันนี้คือปัจจัยแห่งความสำเร็จของเขาเนาะมีมาฝากกันประมาณนี้นะครับ ถ้า ถ้าเพื่อนๆชอบแนวทางของช่องกดสมัครเป็น Membership ใต้คลิปได้แล้ว Super Thanks ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ หรือกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบพระคุณอย่างสูงแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ ไอ ซี Market คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าสมัครเสร็จแล้วทักมาบอกผมหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you VDO นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ